โอเคต่อกันเลยเดี๋ยวมันจะแบบคนจะแบบไม่ไหวไม่ทันกันนะผมก็เดี๋ยวอยู่ผมนายเป็นสายเกมที่ชื่อว่า Starbound อีกครั้งนะผมเรามาต่อกับ quest ที่ชื่อว่าGetting Starter นะผมก็เดี๋ยวเราขอหาอะไรกินก่อนอย่างที่บอกก็เล่นโหมด Survival มันต้องแบบมีต้องกินข้าวตลอดเวลานะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบหิวตายได้ง่ายๆนะฮะ โอเคขั้นแรกเอาผิดที่ warp กลับก่อน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรา ออกผิดที่อ่ะจริงปะเนี่ยอ๋อนี่ไงผมมี outpost Ark แล้วนะผม เมื่อเราเข้าไปที่ ที่นี่แล้วเราสามารถ warp ไปที่ได้นะผมที่นี่จะเป็นทางด้านขวาของเมืองให้เราไปหา ผู้ที่ทิ้ง message เอาไว้นะผมอยู่ทางด้านขวาแล้วครับไป <coughs> เดินมาทางนี้เลยโอ้ยอันนี้ NPC จากอีกด้านหนึ่งอีกโลกหนึ่งผมมาเนี่ยมาด้วยเหรอเนี่ย คนนี้ครับผม ไงที่รัก ฉันคือ ผู้ที่ทิ้งเอาไว้เองเป็น protector ผู้ปกป้องครับผม แล้วเขาก็อธิบายเกี่ยวกับว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมอันนี้เดี๋ยวผมขอไม่แปลแล้วกันเพราะว่า ตัวอักษรแม่งเล็กมากเลยปวดตา แต่ตอนนี้เสียงแหบเดี๋ยวขอลาสักครู่ได้ครับผม <coughs> เขาชื่อว่าอิสเตอร์ไบครับ โอเคก็เขาจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เราฟังนะผมสิ่งแรกเลยคือ เมื่อนานมาแล้วเนี่ย มันมีเหมือนกับว่าเป็น เหมือนพระเจ้าหรืออะไรสักอย่างนะผมที่แบบที่ได้สร้างของเหมือนกับว่าเป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่สร้างโลกขึ้นมา เรียกว่าสร้างไม่ใช่แค่สร้างโลกสร้างจักรวาลขึ้นมาเลยนะผม ในจักรวาลเนี่ยก็จะมี ระบบต่างๆนานาเพื่อที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะผมอย่างเช่นการ ธรรมชาติ อากาศอะไรพวกนี้เขาจะสร้างขึ้นมานะผมเป็น universe หรือจักรยานป่ะจักรวาลไปเลย เสร็จแล้วพอถึงช่วงเวลาหนึ่ง มันมี เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือว่าเป็นอะไรอย่างเรียกว่าไงเดีย ผู้ลุกลานมั้ง ที่เกิดขึ้นมาจากผู้สร้างนะผมเกิดว่าเป็นอะไรอ่ะเกิดมาจากที่อย่างเดียวผู้สร้าง ได้กำเนิดเป็นเหมือนกับปลาหมึกออกมาหนึ่งตัว ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยมันได้ทำลายล้างโลกอื่นนะผมพยายามที่ทำลายล้างทุกอย่างอะไรเทหมดเลย หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้ผนึกนะผม เป็นผู้ที่ถือครอง artifact วัตถุโบราณทั้ง6ชิ้น นะผม ไอ้ six artifact เนี่ยสามารถที่จะเปิดประตู Gate the Rune ได้นะผม เพื่อปกป้อง เป็นอัญมณีแห่งการปกป้องนะผมแล้วก็ทำลายมันทิ้งซะ บังเอิญว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ผลึกที่ว่าเนี่ย ไอ้มณีที่ว่าเนี่ย แม่งไม่อยู่ตรงนี้ไง มันไปอยู่ที่ไหนไม่รู้นะผมซึ่งก็ต้องตามหากลับมาให้ครบให้จงได้ เพื่อที่จะปิดผนึก ไอ้ ตัวนั้นที่มันมากินเมืองกินโลกเราเนี่ยนะครับ ไอ้ปลาหมึกอะว่าง่ายๆคือคาบปลาหมึกอะแม่งแปลยุ่งยากทำไมวะ โอเค ผลึกก็เนี่ยผม1 2 3 4 6เนี่ย เราเปิดประตูตรงนี้ได้นะผมปัญหาคือผมหาได้อันหนึ่งแล้ว โอเคเว้ยต่อไป ให้เราไปทำให้ยานทำงานอีกครั้งหนึ่งจาก shipyard กัปตันนะผม ไปคุยกับเพนกวินที่อยู่ตรงด้านซ้าย ของ outpost เฮีย มาแล้วก็ไปเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะ warp ไปไม่ได้ผมต้องเดินเอาครับ ถ้าเกิดแปลเรื่องตรงไหนผิดไปหรือว่าตรงไหนที่ไม่เข้าใจขออภัยแล้วกันนะผม ดาบ 9.9 เลยดำอยู่ ดาบสายฟ้าใช่ไหม โอ้โหแม่งเอ้ยท่าไม่ดีเลย พวกอาวุธทุกอย่างจะมีท่าบอกนะผมว่ามีท่าอะไรบ้างนะผมลองอ่านดูได้นะผม special อะไรเงี้ย blink express ถ้าเกิดคนเปิดโลกใหม่มามันจะไม่ใช่แบบนี้นะผมอันนี้คือผมเปิดโลกอีกแบบหนึ่งมาแล้วมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งอ่ะแล้วก็คือผมมีอีกอีดีนึงไง มันก็จะแบบปลดล็อก outpost นี้ไปแล้วนะผม เพนกวิน อันนี้ไม่ใช่นะคนละตัวนะอันนี้เพนกวินที่ว่านี้คือเป็นไอ้นี่ รับ quest ผมมาผิดที่ผมลืมไปว่าเพนกวินอีกตัวหนึ่งนี่หว่า พยายามดูลูกศรนะผมเข็มทิศเนี่ยเห็นปะ มันก็บอกว่าตรงนี้นะ ตรงไหนวะเพนกวินตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง คนซ่อมยานครับว่าไงนะต้องการให้ซ่อมยานทั้งไงเหรองั้นก็ต้องไปหา เอคริส ไอ mining factory นะผม ต้องไปที่โรงงานเพื่อเอาผลึกเป็นผลึกซ่อมยานนะครับ นั่นแหละ แล้วมี quest ต่อมาแล้วนี่ไงเรียบร้อย โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเลยแล้วกันนะผมซึ่ง มันเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราต้องเคลียร์มันทิ้งซะเพื่อที่จะได้ เรียกว่าไงเดีย ปลดปล่อยยานเรานะผมสิ่งที่ต้องไปคือคุยกับคนไหนวะ ไม่ใช่ request ship ไม่ใช่ อ๋อนึกออกแล้วให้เรา warp กลับบ้านครับ เสร็จแล้วคุยกับระบบของเรานะผมระบบของตัวยานเรา กด mission ครับนี่ครับผมอันนี้นี่เลย มันอ่านว่าอะไรกันแน่ผมอ่านว่า Air Crest หรือไงหรือว่า Air Crest แล้วผมก็เป็น Air Crest Mining Factory นะผมก็คือเป็นที่ขุดเจาะนะครับผมโอเคเรากดคำว่า deploy ไปเลย เราจะถูกส่งมาในห้อง เรียกว่าโรงงานและการส่งมาโรงงานนะผมซึ่งเราก็ต้องทำการ เคลียร์ให้ได้ โรงงานนี้ก็จะแบบว่าอย่างที่เห็นแล้วครับ ตอนนี้ผมมันถูกเหมือนว่าโรงงานถูกทำลายนะผม ซึ่งในเนี้ยจะมีของให้ซื้อให้อะไรมากมายนะผมปัญหาคือ จะเก็บหรือเปล่าอีกเรื่องนึงซึ่งผมคิดว่าผมไม่เก็บครับผมขี้เกียจผมว่าผมมีอยู่แล้วไงนี่แค่ไอดีตัวเราผมไง เราต้องทำการเปิดระบบออฟไลน์ให้ได้ก่อนนะผม ออนไลน์ระบบแรก เรียบร้อย ระบบทำงานโอ้โห ระวังเรื่องเลือดด้วยเนอะ ผมว่าผมต้องเก็บแล้วว่ะเอาเลือด ไม่มีให้เก็บอีกโอ้ ซ้ายขวาเดินได้เลยนะผมแล้วแต่เลยครับ มีโอกาสได้ของเหมือนกัน โอ๊ย เอ้าเรียบร้อย ปัญหาคือถ้าเกิดจะไปบุกจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราใช้ของที่มีคุณภาพดีกว่านี้นิดนึงนะผมก็ วิธีการสร้างของก็แล้วแต่ละกันว่าท่านจะสร้างยังไงแต่ถ้าเกิดจะสร้างจริงๆนะผมมันต้องมีของนิดหน่อยอย่างเช่นต้องไปขุดของเพิ่มอย่างเงี้ยเอา iron ore อะไรพวกเนี้ย วิธีการสร้างของก็ง่ายๆนะผมก็ต้องไปหา timber มาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอสร้างนี่ก่อน โอเค อันนี้คือสร้างของให้ดูเพราะเราสู้ไม่ไหวนะผมโคตรเซ็งเลย ถ้าเป็นอีกดีนึงนี่สู้ได้แล้วเนี่ย โอเคสร้างระบบ inventory table สามารถ craft ของต่างๆได้ <coughs> อันนี้ผมจะเอานี้นะผม iron bar เหรอวะ มันต้องไปเก็บ mud ก่อนเก็บ cobblestone ก่อนโอ้โหยุ่งยากว่ะไม่ทำแล้ว Fight with them เริ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะผมไม่ต้องเป็นปัญหาเรื่องนี้ จะไหวเหรอวะเราไม่มีเกาะไม่มีเลยนะเว้ย ตอนนี้ผมใส่เกาะเริ่มต้นอยู่เลยเนี่ยเกาะที่ไม่มาบวกอะไรเลยอะ ตัวละครตัวเปล่าเลยบอกเลย ตรงนี้ก็จะมีของโอ้โหเจ็บ เดี๋ยวไปทางนั้นแล้วกันไปทางอ้อมแล้วกัน ถ้าไปทางตรงไม่ไหวก็ต้องอ้อมแล้วครับ เอ้าวันนี้ทำไมวะเนี่ยอ๋อระบบต้องเปิดใหม่ ถ้าตายเนาะ โอ้ย ปกติพวกนี้มันกัดทีละไม่ถึง30นะเว้ย ดูดิ แม่งกัดทีโคตรแรงเลย มันกัดแรงไปว่ะปกติกัดไม่แรงขนาดนี้จริงๆ Movement นะ movement เกมนี้ไม่ต้องแปลกใจนะผมถ้าเกิดมันค้างๆแบบธรรมดานะธรรมดาของเกมนี้เลยมันจะค้างบางจังหวะมันโหลดอะไรสักอย่างอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเราค้างไว้เลยนะ จะมองว่าดูเหมือนค้างจริงๆแล้วมันไม่ค้างผมทำ damage ได้ปกติ เจ็บตัวว่ะ ตรงนี้ยังไม่ใช่เนาะเนี่ยผลึกร่างไปอย่างนี้ผม มันแค่แบบนี้เฉยๆยังขุดไม่ได้ โอ้ย เนี่ยบ้ามันค้างเงี้ยแต่ทำ damage ได้ โอเคเปิดระบบต่อ ไอ้อันนี้มนุษย์ โอเคถือว่าเยี่ยม มียามาหนึ่งอันผมเป็นยาเพิ่ม ทำให้เลือดเอ้ยแผนที่เมดิโกรฟ เขาไม่ส่องแสงเหรอหรือไงไม่เคยใช้ยาตัวนี้เว้ยโอเคสว่างเยี่ยมเลย รีบไปดีกว่าครับเราสู้ไม่ค่อยได้ โอ้โหเยอะ โอ้ โอเค รีบไปดีกว่าอย่าอยู่นาน โอ้โห ลงมาผิดที่ว่ะเฮ้ย หยาบคายละหยาบคายละ จะเลือดด่วนปื๊ด โอเคไปได้ เปิดคอนโซลโอ้โห เยอะโคตร โอ้ย ต้องลงไปชั้นล่างสุดของที่นี่ได้นะผมมันจะเป็นที่ขุดเจาะ ไม่มีเลยเหรอวะฮาศาสตร์โอ้หยาบคาย ไม่มีปืนด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอกเอ้ากดผิดเผลอทิ้งดาบหยาบคายแล้วกูโอ้ขอโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า มีหอกใช้เป็นประโยชน์ ไปเลย อย่าเข้ามาใกล้ๆได้ผลเว้ยใช้ได้ได้ ปัญหาคือหอกเขาน้อยมากตอนนี้ เว้ยตรงนี้ใช้หอกแต่แรกแล้ว เยี่ยมไปต่อ ตรงนี้เข้าไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดจะเข้าได้ต้องมีพลังต้องเปลี่ยนร่างกายนิดนึง โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยโอ้โห มีคนช่วยค่อยดีหน่อยครับค่อยรอดพ้นหน่อย มียาไหมแถวเนี้ยมียาไหมโอ้มีอันหนึ่ง จะรอดเหรอเนี่ยโอ้โหยาเหลือแค่2อันเดี๋ยวก่อน ทำอะไรได้บ้างวะแคมป์ไฟโอ้โหไม่ได้สักอย่าง เอาวะ มันบอกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วนะผมอีกประมาณนิดเดียวอ่ะ ขอโทษนะ AI ฉันเองอ่ะอ้าวชิบหาย AI เหรอ AI นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยนะผม โหถึกด้วย รู้สึกว่าหลังจากที่ส่งมาที่นี่แล้วมันทำให้ หลังจากที่โดนไอเนี่ยอะไรวะไอ Erchius เนี่ยยึดครองเนี่ยทำให้แบบ AI มันทำงานผิดปกติไปนะผมมันควบคุมไปอะครับ อ้าวมนุษย์เต็มเลยอันนี้มนุษย์ใช่ไหมไม่ใช่นะโอเค โอ้ยเจนเลือดหน่อยไม่ไหวละ เจ็บตัวว่ะคือจริงๆคือเจ็บตัวมากคือมันลงยากครับด่านเนี้ยถ้าไม่มีของเลยลงยากมากอันนี้คือนอน regen เลือดได้นะครับ จะได้ไม่เปลืองยาเนาะไม่ได้พกยามาเยอะด้วยขี้เกียจเริ่มใหม่ไกลๆครับเปลือง โอเคเลือดเต็ม ไปต่อ อันนี้คือจุด save นะถ้าเรามายืนไว้ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันหนุ่มแค่ยืนก็พอละ โอเคครับไปต่อ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเอง เอาว่ารีบไปดีกว่า อย่าโดนพิษอย่าโดนพิษโดนพิษเจ็บตัวบอกไว้ก่อน อีกแค่101นะผม ถึงแล้วโอ๊ย ห้องบอสถึงแล้วครับขั้นแรกให้ทำการเปิดระบบทั้งด้านซ้ายและขวาทั้งหมดนะผมจะมีหมด4ตัวด้วยกันแล้วไปยิงเครื่องเดียวไปนะผมจะทำให้สามารถทำ damage กับตัวนี้ได้ หลบสายฟ้าดีๆนะสายฟ้ามันจะพุ่งมาทุกทิศทางเลย แต่มันมี pattern มันอยู่นะผม เนี่ย โอเคอันนี้คือขั้นแรกสายฟ้าเส้นเดียว ยิงไหมครับ1ดอก ต้องยิง3ครั้งนะผมพยายามเปิดให้มากสุดนะผมนี่ไงนี่ไงอย่างนี้ไง เห็นว่ามี pattern ของมันอยู่ สังเกตดีๆครับ โดนทีนึงเจ็บนะบอกไว้ก่อน ยิ่งไม่มียายิ่งโคตรเจ็บเลย หยุดวะหยุดวะ น่าจะหายก่อนหยุดมั้ง ไม่หายวะ เหยียบหายโอ๊ย เอ้าโอ้โหเวน อันนี้พลาดเองไม่จริงๆจะโอ้โหเจ็บ โดดพลาดครับเมื่อกี้ ยาหมดแล้วด้วยว่ะพลาดไม่ได้แล้ว เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งดอก ปัญหาคือจะมีตัวพวกนี้วิ่งมาป่วนเรื่อยๆ ผมว่าผมตายละเรียบร้อย มันไม่มียาโว้ย รอบสุดท้าย คือจะบอกว่าอันเนี้ยมันโดนควบคุมไปนะมันมีคนอยู่ข้างในเห็นปะ ไอคนข้างในแหละคือคนที่โดนจับเข้าไป ต้องช่วยออกมาให้ได้1 เม็ดเริ่มล้าวแล้วจ้า โอเคหลบครับหลบ อันนี้คือใจเย็นแล้วนะเล่นแบบใจเย็นนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมีมุมโผล่มาเยอะแยะเลย พยายามรีบเคลียร์ไว้นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีมันจะปล่อยลูกน้องออกมาแล้วลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดเราเกาะถึงเนี่ยโอเคสู้ไหว ปัญหาคือถ้าเกาะไม่ถึงเนี่ยสู้ไม่ไหวนะครับ มันจะเจ็บตัวเท่าเปล่าเนี่ยปล่อยมาแล้ว เอ้าอย่าค้างสิ เนี่ยเห็นปะ เจ็บตัว ทีนี้จะเป็น2เส้นแล้วครับ2เส้นนี้หลบยากมากเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ยืนรอตรงนี้เลย ดูนะ อันนี้คือที่หลบนะผมบอกไว้ก่อน ไอ้ผิดที่ เคแล้วก็จะวนกลับที่เดิมนะผมจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะเดินของเรา แม่งเรียกลูกน้องละ โอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง เส้นไหนวะอันนี้ป่ะ น่าจะอันนี้แหละ โอเคใช่ ดอกสุดท้ายยิงได้คือชนะเลยครับ ขอยิงหน่อย นั่นแหละเรียบร้อย เฮ้ยจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ โอ้ โอเคสำเร็จแล้วนะผม สำเร็จแล้วประตูด้านขวาจะเปิดเราสามารถไปเอาของได้ โอ้เกือบตายเลื่อนนิดนึง โอเคได้ของมาอันนี้ของจะเป็นของที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยผมว่ามันสามารถ เอามาใช้ได้แบบ ในยามแบบไม่ใช่ในยามฉุกเฉินอะในยามดีๆเลยอะใช้ได้ยาวๆเลยอะ โอเค เริ่มการขุดเจาะนะผมได้แล้ว สั้น โอ้ยากชิบหาย ปืนอะไรวะเนี่ยปืนระเบิดโอเค ว้าวกลับเลยครับ เหนื่อย เสร็จแล้วกลับมาคุยกับกัปตันที่เอาโพสต์นะผมว่าได้มาแล้วได้แร่มาแล้วเขาก็จะให้ของซ่อมยานเรามา ขอบคุณครับ อันนี้คือระบบยาน FTL Drive นะผม ของเก่ามันล้าวนะผมเอาออกงัดออก อันนี้ใส่เข้าไปแทน โอเค ระบบกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะผม อันนี้คืออะไรอ๋อ reward ไปคุยกับ เอสเตอร์ไบรท์ที่อาร์คนะผมอาร์คคือด้านหลังนกด้านขวาเราอะนั่นแหละคืออาร์ค ยังอุตส่าห์ไม่มีของยังอุตส่าห์ผ่านมาได้นะถือว่าทำดี อันนี้รู้สึกจะเป็น Wing Explosive เหมือนกันมั้งจริงด้วย ส่งจ้า โอเคต่อไปนะผมมันจะให้เราสอนเรื่องการสแกนโหมด สามารถกด N ขึ้นมาแล้วสแกนได้สแกนมันให้สแกนเรื่องของโบราณในที่อย่างนี้นะผมว่า ใน Outpost เนี่ยว่ามีร้านอะไรบ้างนะผมอันนี้คือเป็นการสอนนะ เราก็จะแถมเลยแล้วกันนะผม ยังไงต้องเข้าโหมดซ่อมยานอยู่แล้ว สแกนซะก่อนเลยแล้วกัน กดสแกนไม่หมดเลยครับอันไหนขึ้นสีฟ้ากดสแกนได้นะผม จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องสแกนขนาดนี้ก็ได้นะ อ๋อนี่มันเกี่ยวกับเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นแท็บดาว ขี้เกียจอ่าน เนี่ยอันไหนเป็นสีเขียวคือให้สแกนอันนั้นนะผมสีฟ้าไม่ต้องสแกนก็ได้สีฟ้าคือมันแบบว่ารู้เรื่องเฉยๆอ่ะสแกนไปเรื่อยๆครับอันไหนสีเขียวสแกนไป นี่ไงร้าน สแกนไปหมดโอเค ครึ่งหนึ่งละ ขอสแกนหน่อยขอสแกนหน่อย ร้านนี้ห้องน้ำร้านกบ เฟอร์นิเจอร์ ร้านขายดีไซน์ แล้วก็ร้านสุดท้ายนะผมจะอยู่ด้านล่างครับเป็นร้านเพนกวิน ร้านบาร์เพนกวิน ไปตามป้ายเลย จะมีร้านอยู่ด้านล่างบอกว่าให้ไปตามป้ายเลยร้านนี้ครับ โอเค อ้าวขาดไหนร้านหนึ่งเนี่ย มันบอกขาดไปร้านหนึ่งครับ ร้านนี้เหรอใช่ปะ ไม่ใช่ อันนี้จำไม่ได้แล้วร้านไหนไม่ได้สแกนนานแล้ว นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้สแกนหมดแล้วอะร้านไหนยังไม่สแกนวะ teleport สแกนแล้วโต๊ะตู้เตียง สแกนหมดแล้วนะ หรือว่าอ๋อมีอีกร้านหนึ่งด้านบนด้วยลืมไปเลย สงสัยกดไม่โดนมั้งเดี๋ยวขอขึ้นไปดูครับผมไม่แน่ใจ นี่ไง จริงๆด้วยอย่างที่คิดเลย โอเคเมื่อเสร็จแล้วผมกลับไปหาเอสเตอร์อีกครั้ง ว่าเราสแกนเรียบร้อยแล้วเนาะโหเลือดเหลือน้อยมากเลย มียาไหม ยาก็ไม่มี เสียใจว่ะ เดินไปครับเดินไปครับ โอเค ถึงแล้วจ้า โอเค เสร็จแล้วมาบอกว่าให้สแกนสิ่งที่เป็น artifact นะผม ก็คือ เข้าไปใน store ที่เป็นป่านะผม แล้วก็หาทางสแกน Gentle Star ขอให้โชคดีนะผม ก็อันนี้คือเข้าในเรื่องของ quest มาแล้ว ซึ่งเราจะจบกันไม่ที่เรื่องเพราะว่าเราจะเอาแค่ซ่อมยานเสร็จนะผม ตอนนี้ระบบยาน System ยานออนไลน์ทั้งหมดนะผม FTL Drive ออนไลน์สามารถย้ายวาร์ปไปยังดาวอื่นได้แล้วนะผม ตอนนี้ต้องใช้น้ำมัน น้ำมันเนี่ยสามารถขุดได้จาก ดวงจันทร์ทุกดวงนะผม เยี่ยมเลย ทีนี้เราสามารถไปที่อื่นได้แล้ว นี่สมมติว่าผมจะไปดาวนี้ ดาวดวงใหญ่นี่ ลงจอดไม่ได้เหรอ มันเป็นดาวที่มีแก๊สมากเกินไปนะผม มันจะฆ่าทุกสิ่งที่เข้าไปสัมผัส ก็เดี๋ยวเราไปดาวนี้แล้วกันนะผม คล้ายๆดาวโลกเลย กด go ไป เห็นไหมครับระบบ FTL ทำงานได้แล้ว โอเค ขอบคุณที่ชมติดตามผมนายปรินซ์เซชั่นเกมที่ชื่อว่า Starbound ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนติด quest ไหนหรืออะไรยังไงผมสามารถติดเข้ามาถามและเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะผมซึ่งเกมนี้อาจจะมีการ live stream สดเพราะว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาในการเล่นนานพอสมควรแล้วผมไว้เจอใหม่ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอใหม่ครับ